สวัสดีครับวันนี้นัน Terbikeshop เราพามาดูรถ bigbike นะฮะขนาดแบบ กระทัดรัดกระจิ๋วหลิวแต่แฝงมาด้วยอานุภาพร้ายแรงนะครับนั่นก็คือ YZF-R3 นะครับมาดูกันดีกว่าคันนี้เป็น YZF-R3 โฉมปัจจุบันนะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม อ่ะสิบแปดนะครับเปิดราคาเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เท่านั้นนะครับผมมาดูกันดีกว่า อะไรนะรถต้นฟรีดาวน์ ออกรถออกรถออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับขอโทษทีลิ้นพันนะครับมาดูกันดีกว่าคันนี้ สีดำดูดูคาดลายแบบยามาฮ่ามาเลยทีเดียวเชียวนะครับ คันนี้เราจะสังเกตได้ว่าหน้ามันจะเป็นตาหลี่มาแล้วจากปกติหน้ามันก็ของเขานะครับ จะคล้ายๆ อาร์ หก ลืมตานะฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นทรงแบบ อาร์ หก แล้วเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นครอบหน้าแต่งนะครับผม ของเดิมของเขาก็จะแบบ ใหญ่กว่าตรงนี้หน่อยตรงนี้จะเปิดกว้างนะครับผมชิวหน้าแต่งนะครับอุดกระจกแต่งนะครับจากปีรัญญามีน็อตเลดน็อกชิวมาแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความแรงนั้นบิดแน่นอนนะฮะ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับสามารถพับได้นะครับปรับระดับได้ของปีรัญญาสีน้ำเงินนะครับผมตัวรถนะครับคาดลายยามาฮ่ามาแล้วนะครับเห็นไหมสปอนเซอร์เต็มพิกัดแต่รถยังเป็นท่อเดิมนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะว่า ขับไปไหนจะไม่โบกนะครับเรื่องท่อแต่เรื่องท้ายนั่นสวยแน่นอนนะฮะ เอาไม่ออก เออ นั่นหนานะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเด้งมากระโดน ท้ายนะครับ ตัวท้ายนั้นหนาแน่นอนนะครับตัวเออลืมบอกไปเลยเห็นไหมครอบสปริงอาร์มแต่งนะครับผมรถมันจะดูดุดันไม่เกรงใจใครขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะ สวยมากเลยนะครับผม ดู detail รอบคันสวยสดงดงามสีดำนะฮะคันนี้มีของแต่งอย่างหนึ่งก็คือครอบเบาะไอ้มันจะครอบเบาะครอบถังครอบเบาะแกวะสันนะครับคันนี้ครอบเบาะไอ้ครอบถัง <laughs> ครอบถังนะครับเป็น ทรง อาร์ หก เป็นทรง อาร์ หก นะครับเห็นไหมถ้าเป็นของเดิมของเขาก็จะเล็กกว่านี้หน่อยอันนี้ก็จะดูอวบอึมขึ้นมานะฮะอวบอ้วนขึ้นมานะครับ เป็นไฟเบอร์นะครับผมมาดูกันดีกว่ารถคันนี้ครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่ากดแป๊บนึง หาย อ่าหาย วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสาม กิโลไม่น้อยมาก นะครับถ้าเทียบปีเป็นปีสิบแปดไม่น้อยมากนะครับ ไปดูดีกว่ารถเสียงเดิมๆ ท่อเดิมๆ เงียบชี นะครับแต่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องสิ่งนั้นนะครับผมสามารถถอดปลายท่อนะครับ เปลี่ยนเป็นได้เปลี่ยนเป็นท่อแต่งได้เพราะตัวนี้สามารถเป็นซิปออนนะครับผมสามารถเปลี่ยนปลายท่อได้ตรงนี้เลยนะ อยากรู้นะครับเป็นยังไง ก็อย่าลืมนะครับมาซื้อมันไปด้วยนะฮะ เสียงท่อเงียบๆนะครับผมถ้าสนใจเจ้า YZF-R สาม โฉมปัจจุบัน นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาดูได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถหรือรายละเอียด การออกรถได้เลยนะครับผมไม่ได้ไปคลิปนานไปนิดนึงนะฮะลืม ถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านแล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในการทำคลิปต่อไปของร้านเรากันด้วยนะครับต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับวันนี้ผมขอลาไว้เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ